นี่ ก้อนหนึ่งเนาะค่ะกับปรุงเครื่องนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ สูตรใครสูตรมันนะคะนี่ตำกระเทียมค่ะ เตรียมพร้อมไปนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเอามาสู่กินเด้อ และตามด้วยผงสุดแซ่บค่ะผงสุดแซ่บนี่ขาดไม่ได้นะคะขาดไม่ได้นะคะผงสุดแซ่บ ทุกท่านคงจะ กินตามกระเทียมพริกไทยใส่พริกเนาะค่ะ สูตรใครสูตรมันเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ท่านไหนชอบเนาะค่ะ นี่ก็ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ เตรียมพร้อมไปนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเอามาสู่กินเด้อ นี่ ก้อนหนึ่งเนาะค่ะกับปรุงเครื่องนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ สูตรใครสูตรมันนะคะนี่ตำกระเทียมค่ะน้องค่ะ น้ำมันหอยค่ะน้ำมันหอยค่ะ ผักไว้ปลูกหน้าค่ะ แล้วแต่ชอบเหมือนกันนะคะผัก อันนี้ก็ผักกาดค่ะ อีก ก้อนหนึ่งเนาะค่ะกับปรุงเครื่องนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ สูตรใครสูตรมันนะคะนี่ตำกระเทียมค่ะ ซอสค่ะ ข้าวเช้ามากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะ จะเฮ็ดสู่กินแซ่บๆเนาะค่ะดังเฮ็ดน้ำจิ้มอร่อยอร่อยนะคะ ผักไว้ปลูกหน้าค่ะ แล้วแต่ชอบเหมือนกันนะคะผัก อันนี้ก็ผักกาดค่ะ พริกไทยก็สับเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ผักค่ะ และตามด้วยผงสุดแซ่บค่ะผงสุดแซ่บนี่ขาดไม่ได้นะคะขาดไม่ได้นะคะผงสุดแซ่บ ทุกท่านคงจะ กินค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องจ้าที่เขามารับชมมาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ เติมผงนัวอีกนิดหน่อยก่อนค่ะ นัวนัวผงนัวนัวนิดหน่อยก่อนเนาะค่ะ ใส่ลงไป เตรียมพร้อมไปนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเอามาสู่กินเด้อ เตรียมพร้อมไปนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเอามาสู่กินเด้อ หมักมันตัวปลาก่อนนะคะแล้วก็จะไปข้างหนึ่งเนาะค่ะ ข้างหมอซึ่ง นี่ ก้อนหนึ่งเนาะค่ะกับปรุงเครื่องนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ สูตรใครสูตรมันนะคะนี่ตำกระเทียมค่ะ พริกไทยก็สับเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ผักค่ะจ้าพี่น้องค่ะท่านใดต้องการกินนะคะมากินนำกันเด้อจ้า เตรียมพร้อมไปนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเอามาสู่กินเด้อ ไปก่อนค่ะเดี๋ยวไปเอาไปนึ่งก่อนค่ะ บ๊ายบายก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ซอสค่ะ นี่ ก้อนหนึ่งเนาะค่ะกับปรุงเครื่องนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ สูตรใครสูตรมันนะคะนี่ตำกระเทียมค่ะ ไปก่อนค่ะเดี๋ยวไปเอาไปนึ่งก่อนค่ะ บ๊ายบายก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ นี่ ก้อนหนึ่งเนาะค่ะกับปรุงเครื่องนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ สูตรใครสูตรมันนะคะนี่ตำกระเทียมค่ะ ไปก่อนค่ะเดี๋ยวไปเอาไปนึ่งก่อนค่ะ บ๊ายบายก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ เตรียมพร้อมไปนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเอามาสู่กินเด้อ ไปค่ะพี่น้องค่ะจะไปข้างไฟค่ะ อุ้ยลืมอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ พริกไทยก็สับเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ผักค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋าที่เขามารับชมมาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ เตรียมพร้อมไปนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเอามาสู่กินเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋าที่เขามารับชมมาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ค่ะ น้ำมันหอยค่ะน้ำมันหอยค่ะ เติมผงนัวอีกนิดหน่อยก่อนค่ะ นัวนัวผงนัวนัวนิดหน่อยก่อนเนาะค่ะ ใส่ลงไปนิดๆหน่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ พอค่ะ ใส่เยอะเดี๋ยวจะนัวเยอะเนาะค่ะ สุกแล้ว หอมนะคะพี่น้องคะ ท่านใดยังไม่กินข้าว ท่านใดยังไม่กินข้าวตำกระเทียมพริกไทยใส่พริกเนาะค่ะ สูตรใครสูตรมันเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ท่านไหนชอบเนาะค่ะ นี่ก็ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ นี่ ก้อนหนึ่งเนาะค่ะกับปรุงเครื่องนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ สูตรใครสูตรมันนะคะนี่ตำกระเทียมค่ะ ซอสค่ะ นี่พริกค่ะ พริกค่ะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ ข้าวเช้ามากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะ จะเฮ็ดสู่กินแซ่บๆ นะคะ แล้วเฮ็ดน้ำจิ้มอร่อยๆ นะคะ แซ่บทุกท่านนะคะ ใส่ผงชูแซ่บลงไปค่ะ ราดลงไปค่ะ ในตัวปลาค่ะ เพิ่มด้วยซอสนิดหน่อยค่ะ พี่น้องค่ะ น้องค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ นี่ก้อนหนึ่งเนาะค่ะ กับปรุงเครื่องนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ สูตรใครสูตรมันนะคะ นี่ตำกระเทียมค่ะ เช้านี้ได้หยังกินกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เช้านี้จะมานึ่งปลาสู่กินเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นึ่งปลาเนาะค่ะ พริกไทยก็สับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ผักค่ะ ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเอาไปนึ่งก่อนค่ะ บายบายก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ เตรียมพร้อมไปนึ่งแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเอามาสู่กินเด้อ ตำกระเทียมพริกไทยใส่พริกเนาะค่ะ สูตรใครสูตรมันเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ท่านไหนชอบเนาะค่ะ นี่ก็ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ เช้านี้ได้หยังกินกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เช้านี้จะมานึ่งปลาสู่กินเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นึ่งปลาเนาะค่ะ น้องค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ใส่ให้ครบเครื่องก่อนเนาะค่ะเนาะ หมักเขาจักหน่อยกันค่ะ ให้เขาแซ่บๆ นัวๆ กันค่ะ นี่พริกค่ะ พริกค่ะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ จะราด ราด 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 ราดไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่นี้ค่ะ พี่น้องจ้า พี่น้องค่ะ ท่านใดต้องการกินนะคะ มากินนำกันเด้อจ้า จะราด ราด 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 ราดไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่นี้ค่ะ พี่ ตำกระเทียมพริกไทยใส่พริกเนาะค่ะ สูตรใครสูตรมันเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ท่านไหนชอบเนาะค่ะ นี่ก็ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ และตามด้วยผงชูแซ่บค่ะ ผงชูแซ่บนี่ขาดไม่ได้นะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ผงชูแซ่บ ทุกท่านคงจะกิน ไปค่ะพี่น้องค่ะ จะไปข้างไฟค่ะ อุ้ย ลืมอย่างหนึ่งค่ะ พี่น้องค่ะ นิดๆ หน่อยๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ พอค่ะ ใส่เยอะแล้วจะนัวเยอะเนาะค่ะ เช้านี้ได้หยังกินกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เช้านี้จะมานึ่งปลาสู่กินเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นึ่งปลาเนาะค่ะ จะราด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 ไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่นี้ค่ะพี่หนู สุกแล้วหอมนะคะ พี่น้องคะ ท่านใดยังบ่กินข้าว ท่านใดยังบ่กินข้าว ซอส ซอสค่ะ แซ่บทุกท่านเนาะค่ะ ใส่ผงชูแซ่บลงไปค่ะ ราดลงไปค่ะ ในตัวปลาค่ะ เพิ่มด้วยซอสนิดหน่อยค่ะ พี่น้องค่ะ เติมผงนัวอีกนิดหน่อยก่อนค่ะ นัวนัว ผงนัวนัวนิดหน่อยก่อนเนาะค่ะ